นักเรียนไปอยู่ในห้องสอบเนี่ยนักเรียนอาจจะเจอโจทย์ใจร้ายนะ ถ้าสักมอก i กำลังศูนย์ หนึ่ง สอง สามพอทำได้แต่บางทีเขาใจร้ายให้หา i กำลังเว่อร์เช่น ให้นักเรียนหา i ยกกำลัง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า อัดทัดทัดท่า กูท่องมาแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามล่อกูซะเป็นพันเลย ไม่ต้องตกใจ ถ้ามันเป็น i ยกกำลังสูงสูงนะมันมีแท็กติกหานักเรียนจดจำแท็กติกไว้ อยากจะหา i ยกกำลังสูงสูงให้เอาตัวเลขสองตัวท้ายมา เอาเลขสองตัวท้ายมาอย่างนี้สองตัวท้ายนั้นหนาคืออะไรครับนี่ครับคืออะไรครับแปดสิบห้า แล้วเอาสี่เข้าไปหาร เอาสี่ไปหารหาสิจะเหลือเศษเท่าไหร่เอาสี่ไปหารแล้วหาสิว่าจะเหลือเศษเท่าไหร่อ้าวลองดูสี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ใช่ไหมครับสี่ หนึ่ง สี่เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษอะไรเศษหนึ่งเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมฮะ เรียนครับเปลี่ยนโจทย์ครับเปลี่ยนโจทย์ครับเป็น i ยกกำลังเฉพาะเศษพอ เหลือเศษหนึ่งก็กลายเป็น i กำลังหนึ่งและ i กำลังหนึ่งคืออะไรก็คือ i เฉยๆแหละจริงไหมเพราะในข้อนี้สุดท้ายตอบ i เฉยๆนี่ เฮ้ยไอ้อย่างนี้ต่อไปล่อกูกำลังเป็นล้านกูก็ไม่กลัวจริงไหม ทำไงนะทำไงนะอีกทีเถอะว่าทำไงนะอีกทีเถอะว่าเอาแต่สองตัวท้ายมา เอาแต่เลขท้ายสองตัวพอ เรียนครับเอาเอาอย่างนี้เลขท้ายสองตัวคือแปดสิบห้าเอาสี่ไปหารสี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่เหลือเศษอะไรเหลือเศษอะไรเศษหนึ่งเอาแต่เศษมาเล่น อย่างนี้มันก็จะเท่ากับ i ยกกำลังเศษที่ว่านะเศษคืออะไรเศษคืออะไรหนึ่งเพราะนั้นก็เท่ากับ i กำลังหนึ่ง และ i กำลังหนึ่งคืออะไรคือ i ตอบ i แล้วจ้าเลยเนาะอ่ะเรียนครับจดไปจดไป เอาถ้าเป็นเช่นนั้นให้นักเรียนหา i ยกกำลัง สิบสองล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบหก ถามว่ามันมีค่าเท่าไหร่ หูยมันจะสิบสองล้านสิบแปดล้านกูไม่สนหรอกใช่ไหมถ้าจะหาจริงๆเอาแต่สองตัวท้ายพอจริงไหมครับ และไอ้นี่มันจะเขียนมาหาพระแสงอะไรของมันวะเนี่ยนะฮะ เอาแต่สองตัวท้ายสองตัวท้ายคืออะไรล่ะยี่สิบหกหารสี่ต้องหารสี่นะครับต้องหารสี่นะครับบางคนถามว่าหารหนึ่งสองสามได้ไหมไม่ได้ ต้องหารสี่อ้าวหารสี่เฮ้ยเท่าไหร่วะสี่อะไรวะสี่หกยี่สี่ใช่ไหมฮะ สี่หกยี่สี่เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษอะไรเศษสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับ i ยกกำลังสองอ่ะแล้วตัวจำได้ไหม i กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ลบหนึ่งคือบล็อกนี้ต้องจำฮะตัวนี้ต้องจำถ้าตัวนี้จำไม่ได้แล้วเดี้ยงเข้าใจนะอันนี้ต้องจำเป็นพื้นฐานส่วนไอ้พวกนี้ใช้เทคนิคหาสุดท้ายข้อนี้นะนะตอบลบหนึ่งอ้าวชดไปชดไป เสร็จแล้วไหนนักเรียนลองหาให้คุยสักสองตัวครับนี่ครับ ลองหา i ยกกำลังสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดกับ i ยกกำลังแปดร้อยสี่สิบแปดไหนเธอหาสองตัวนี้ครูกำเตอกำเตอสองตัว เอา i ยกกำลัง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดก่อนอย่างนี้ก็เอาแปดเจ็ดสองตัวท้ายมา หารอะไรนะเรียนหารอะไรนะหารอะไรหารสี่อ่ะสี่สองแปดสี่หนึ่งสี่สุดท้ายเหลือเศษอะไรครับเศษอะไรครับเศษสามเพราะฉะนั้นอันนี้จะเท่ากับ i กำลังสามแล้วเธอจำได้ไหม i กำลังสามคืออะไรลบ i นี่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  i กำลังสามลบ i หลักฐานมีเพราะฉะนั้นข้อนี้สุดท้ายตอบลบ i เนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่งครับ i ยกกำลังแปดร้อยสี่สิบแปดเธอก็เอาแปดสี่แปดมาหารสี่อ่ะลองดูซิ เอาตัดครับสี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดอ้าวตายหาลงตัววะเฮ้ย สี่สองแปดลงตัวพอดีเลยลงตัวเยี่ยงนี้เรียกว่าเศษเป็นอะไรเศษเป็นอะไรศูนย์เพราะนั้นอันนี้ก็เท่ากับ i กำลังศูนย์จริงหรือใช่ไหมและ i กำลังศูนย์คืออะไร i กำลังศูนย์คือ คือบวกหนึ่งเพราะนั้นข้อนี้สุดท้ายตอบบวกหนึ่งโอเคนะครับเนี่ยครับสิ่งที่ควรจะทราบเกี่ยวกับ i แค่ข้อที่หนึ่งอยู่เลยนะเนี่ยอันนี้แค่ข้อหนึ่งนะเนี่ยที่เธอทราบเนี่ยข้อแรกนะเดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก